สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารัก FC ใหม่ FC เก่านะคะพี่น้องทางใกล้ทางไกลนะคะพี่น้องจ๋า พี่น้อง FC ใหม่ที่เข้ามาพี่ใจยังไม่ไปก็อย่าน้อยใจนะพี่ใจจะตามไปนะคะ โอเคเราก็จะมาสรุปของวันที่26กันเนาะของ4 นอยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก่อนจะไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องจ๋า ชัดไหม นะคะเรามาสรุปผลของฮานอยเฉพาะกิจกันนะคะเพื่อนจ๋าผลที่ออก87892นะคะมาดูว่าของพี่ใจมีเข้าไหมนะคะเพื่อนจ๋า78ก็เข้านะคะ78แล้วก็92 92มันจะเป็นตัวนี้นะเพื่อนๆที่พี่ใจพูดว่าแต่พี่ใจไม่ได้เขียนไว้ว่าถ้าใครชอบ9เนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะ92นะคะเพื่อนๆจ๋า เนาะ ในตารางก็878 878นะคะเป็นเลขหามเนาะแล้วก็เข้าใน วิ่งรูด2แล้วก็8ด้วยนะคะเพื่อนๆ วิ่งรูด2นะคะอันนี้ ก็จะได้ตัวนี้เนาะเป็น92ตัวนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ได้78แล้วก็มี92วิ่งรูดนะคะได้8ได้2เลยนะวิ่งรูด นะคะต่อไปรอบพิเศษค่ะเพื่อนๆจ๋ารอบพิเศษผลออก01821นะคะ18มาในตัวกลับ81นะ18 81ก็เข้าวิ่งรูด8นะคะเพื่อน แล้วก็เข้าในชุดด้วยนะคะเข้าในชุดเด่นรวมนะคะ แล้วก็2112ก็เข้า เข้าที่8อย่างเดียวนะคะ8วิ่งรูดเนาะส่วน21พี่ใจก็อยู่ในตารางนะคะ21จะอยู่ในตารางนะคะเพื่อนให้ดูตารางประกอบไปด้วยนะคะ แล้วก็ รอบปกติค่ะเพื่อนจ๋ารอบปกติผลที่ออก972 20นะคะ72ก็มานะคะเพื่อนๆจ๋า72นะคะ972 972นะคะตารางก็มีนะ3ตัวนะ เพราะว่าตารางพี่ใจจะจับตัวเด่นไปไว้พี่ใจบอกเลยว่าตารางใครจับ3ตัว ก็ไปจับใน3ตัวได้นะคะเพื่อนแล้วก็20ค่ะเพื่อนส่วน20จะได้ใน วิ่งรูดนะคะ ได้เด่นรูดนะคะส่วน9ก็มีวิ่งหลักร้อยด้วยนะได้วิ่งหลักร้อยนะคะ ก็20ก็ในตารางนะเพื่อนๆจ๋า20ก็ไปอยู่ที่ตารางเนาะแล้วก็อยู่ใน ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ รอบ VIP ส่วนรอบ VIP นี่ ผลที่ออกตอง9นะ9 9 9แล้วก็12นะคะสำหรับ12ก็มานะคะเพื่อนมาคู่กันเลยนะคะได้เบิ้ลเลยถ้าใครรูด12 21นะคะเพื่อนหรือว่าไม่ก็จับคู่ ก็จะมาบ่อยนะแบบนี้ก็จะมาบ่อยด้วยกันเหมือนกันนะคะเพื่อน12 21ก็ตารางนะ ตารางด้วยแล้วก็ มาคู่กันเลยนะคะโชคดีถ้ารอบนี้ใครหยิบจับไปเนาะได้เด้งนะคะเพื่อนได้2เด้งแล้วก็ได้เป็น ชุดเจาะด้วยนะคะ ต่อไปรอบ ของวันที่27ค่ะเพื่อนๆจ๋าวันที่27เนาะวันนี้พี่จะไม่ได้เปิดไฟเห็นไหมเนาะ วันที่27นะคะ ผลที่ออก พี่ใจให้เด่นอยู่ที่089นะคะ8กับ9 8กับ3ค่ะเลขฝาแฝดนะ9กับ6นะคะ ก็ชอบมาเหมือนกันชอบมาด้วยกันเหมือนกันนะคะเพื่อนๆสำหรับตัวเจาะพี่ใจก็วางไว้ให้นะคะ02 03 04 06 08 07 09นี่ก็คือว่าเป็น เลขคู่บารมีลูกเลขเขาเรียกว่าเลขพี่น้องเลขฝาแฝดเนาะ นะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับ8พี่ใจก็จะวางเป็น8กับ3นะเพื่อนๆก็อย่าทิ้งนะพี่ใจ ก็ อย่าทิ้งเขาไว้ถ้าไปชุดไหนก็ต้องเอาไปด้วยกันนะคะเพื่อนถ้าอย่างพี่ใจเขียนไว้อย่างนี้นะคะ ก็หมายถึงว่าเขาเลขฝาแฝดกันนะคะ สำหรับเลขเบิ้ลพี่ใจก็จะวางไว้ให้ข้างหลังเนาะสำหรับสายเบิ้ลนะคะ แล้วก็เลข เด่น9 9กับ6ก็ไม่ทิ้งนะ อย่างสมมติ91ก็ต้องเอา61ไปด้วยเนี่ยพี่ใจเขียนประกอบบางคนอาจจะงงนะว่าเขียนอะไรเยอะแยะนะคะต้องฟังให้จบนะคะพี่ใจจะเขียนไว้ถ้าใครไม่ชอบก็คือเอาไปชุดเดียวนะคะหรือไม่ชอบที่เจาะให้ติ๊กให้ก็สามารถหยิบจับเอาตัวที่ตัวเองชอบนะคะเพราะว่า คนเราบางทีมันชอบไม่เหมือนกันเนาะ นะคะสำหรับฝั่งนี้ สำหรับฝั่งนี้ตัวเด่นนะคะ พี่ใจจะพูดประจำว่าถ้ารูดนะคะถ้ารูดจะมีโอกาสตัวเด่นเข้าจะเข้า บนล่างจะได้เด้งนะคะเพื่อนสำหรับฝั่งนี้ถ้าใครจะจับคู่ก็ เปรียบเทียบประกอบเอากับตัวเด่นนะคะตัวชุดรวมแล้วก็เลขวิ่งกำลังวันวางไว้ให้ด้วยแล้วก็ในตารางนะคะเพื่อน ตารางนะคะเพื่อนในตารางเนาะ ก็เพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะกันลืมถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าแล้วแต่ บางคนจะชอบแบบไหนนะคะบางทีอาจจะ ไม่เข้าใจ นะคะไม่เข้าใจที่เราทำก็ต้องดูบ่อยๆนะคะเพื่อนจ๋ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะเพื่อนถ้าจับจุดได้นะจะ จะมีโชคมีลาภทุกวันนะคะแต่พี่ใจจะเน้นฝั่งนี้ก็คือเน้นรูดนะเพื่อนๆจ๋าถ้ารูดมันเข้าเด่นบนล่างนี่เราจะได้2เด้ง3เด้งนะคะเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนาะ สำหรับเฉพาะกิจก็ให้3กับ2นะคะ3พี่ใจก็จะต้อง8ติดไว้ให้นะคะ เหมือนเดิมนะคะพี่ใจก็จะติดวางไว้ให้อย่างนี้นะถ้าไม่ชอบ ก็ไม่ต้องเอาไปนะคะเพื่อนๆแต่พี่ใจเพียงแต่จุดวางไว้ให้เพื่อประกอบนะคะเพื่อประกอบในการจับคู่นะคะเพราะบางทีเขาก็มาด้วยกัน เอาไม่ใช่มันจะมาเบิ้ลอีกเหรอวันนี้ เป็น9นะคะ เนาะเป็น9นะไม่ใช่พี่จะเขียน6เมื่อกี้เนี่ยส่วน7ของพี่ใจจะเป็น4นะคะ ส่วน7ของพี่ใจจะเป็น4พี่ใจจะเขียนไว้ให้นะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องมองข้างล่างนะคะมองแถวบนเป็นหลักนะคะมองตัวเด่นข้างบนเป็นหลักแต่ตัวข้างล่างหมายถึงว่าเอาเป็นตัวประกอบ ไว้สำหรับจับคู่ก็ได้นะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะเพื่อนจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ